สวัสดีครับ วันนี้นะครับพามาชมเป็นคีย์บอร์ด Music Workstation นะครับเนาะจากค่าย KORG นะครับ วันนี้จะเป็นรุ่น MicroStation นะครับ MicroStation Music Workstation นะครับขนาด 61 คีย์นะครับเนาะสภาพสวยงามมากๆนะครับ ให้ดูหน้าจอนะครับมาดูหน้าจอ นี่นะครับ นะครับเนาะดูรอบๆเครื่องนะครับ ส่วนเครื่องนี้เนี่ยจะเป็นหม้อแปลงเทียบนะครับหม้อแปลงเทียบตัวนี้นะครับ ดูฝั่งนี้ครับ เครื่องไม่ช้ำเลยนะครับใหม่ๆเลย เดี๋ยวผมลองคีย์ให้ดูนะครับ นะครับเนาะมีกระเป๋าคู่ตัวมาให้ด้วยนะครับเป็นกระเป๋าตรงรุ่นเลยนะครับนี่ KORG microStation นะครับ Music Workstation เหมาะสำหรับเป็นชุดเคลื่อนที่เร็วนะครับเนาะ ใส่กระเป๋าไปเล่นกับ มือกีตาร์หรือเล่นกับวงก็ได้นะครับ เสียงหนาๆเสียงพุ่งๆนะครับสำหรับรุ่นนี้ ท่านไหนสนใจติดต่อมาได้นะครับที่เบอร์โทรเบอร์นี้นะครับเนาะ 0900917708 นะครับหรือทักแชทมาทางแอปฟ้าก็ได้นะครับ คลิปนี้ขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ